เมื่อยเมื่อย
ไปไหนกันวันนี้ โอ้เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเจ็บเป็นท้อง
เสบียง เสบียงเสบียง
ขึ้นเขาขึ้นเขา
วันนี้มาบ่อกุ้ง มาดูเขาว่าน้ำมันเป็นน้ำแข็งเป็นยังไง พากันเอาของมากินดานโอ้ เตรียมน้ำแข็งมัดหนองเลยนะ โอ้เหนื่อยเหนื่อย น้ำแข็งเลยนะ หิมะก็ยังไม่ละลายน้ำแข็ง พี่วอน พี่วอนเสื้อมันหนักก็ถอดทิ้งก็ได้นะ ใครอีกคนไหน นู่นปาเล่ปาเล่ เหนื่อยหลายนู่น คนเท่าแรงดี โอ้ย
คุณหนุ่มมันเหนื่อยกูมัว
ไอคนถ่ายใจยีขาดเลยนี่ เหนื่อยหลาย เอะ นะ เมื่อน้องนี่แหละ ตรงนี้แหละตรง หน้ายืนนี่ ไป ตอนหน้าร้อนก็มาหากุ้งกันอยู่นี่แหละนี่ หน้าหนาวอยากเห็นไหล นี่ชวนกันมาดูเดินขึ้นมาก็โอ้ยขาลาเหนื่อยไหล จะผิดจะถูกเลย นะโอ้ย นี่หิมะมันอยู่ข้างหน้า กวดดูน้ำเนาะ โอ้หิมะหนา กำลังกวดหิมะนี่ ยังโอ้ กวดหิมะดูน้ำนี่
ของแท้นะเนี่ย
วิชามันน้ำเดินบนน้ำได้ นี่ น้ำเป็นน้ำแข็งนี่ โอ้ความหนาของหิมะ กี่เซนได้วะนี่ หลายเซนอยู่10 เซนได้แล้วเนี่ย เอา ถ่ายได้ยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่ ถ่ายมันเลยไม่ต้องกดถ่ายละ
โอ้ มันคือไม่เห็นไหม
เบียงนั่นนี่กระเป๋าเสบียงนั่นนี่
โอ้
คุ้มค่าหนีเมียมาเที่ยวเอง
โอ้โห แย่อยู่ คำนี้บาดใจมากเลย โอ้ป่าเลย เนี่ยครับ โอ้พุ่นอ่ะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่นไหม บุ๊บไปเฮ้ย
ลอยไปเขาไป นู่นตรงนู้นไกลๆนู่น
หนาวนะมึง
มันแม่นบ่ล่ะป๋า
กล้องกล้องกล้อง
น้ำเป็นน้ำแข็งนะพี่น้องเอ้ยแกว่า เกิดได้มาเขาต้องเคยเห็น อีพ่ออีแม่
เบิดซิดสิบุ๊บ
วันนี้สารคดีของเรากับภูมิใจเสนอนะครับด้วยน้ำเป็นน้ำแข็ง นี่เสือแดงๆนี่กับป๋าเล่ครับ บวชมาหลายพรรษาแหละ
อยากมีเมียติ
โน้ บวชในใส่เสื้อเหลือง อันนี้เปลี่ยนละเสื้อแดงนี่นี่หากินแล้วนี่ โอ้ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ เอาเต็นท์มากางนอนหน่อยแม่เอ้ยคือจิเทสว่ะ โอ้ ดูซะโอ้วิวทิวทัศน์ นี่แหละครับปลาเล่มา10 กว่าปี มาตะปะ <laughs> มันมีทุกปีแหละแต่ไม่มีคนพามา <laughs> เพราะว่าอยู่โรงงานไม่มีคนคบแล้วนะลอยตะเมียเขา <laughs> ปลาเล่นี่สมชื่อนะครับชื่อเล่นี่ครับเจ้าเล่เล่เหลี่ยมและแปะตรงแปะ <laughs> เป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องคบต่อ <laughs> จิตทิ้งก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครเขาคบกันแล้ว <laughs> เหลือกันที่ทำนี่ <laughs>
เสียสูถอดเสื้อสู
ดูพี่เสือดูพี่เสือนี่พี่เสือ
ฮ้อน
นี่ แกเดินทางมาจากเมืองไทยเลยนี่นะทิ้งลูกทิ้งเมียมาเลยเนี่ยมาเที่ยวเกาหลีมาดูน้ำเป็นน้ำแข็งนี่นะ
เบ้าตา
<laughs> พี่เสือของเรา มานี่กีตาร์เล่นไม่ได้แต่มือเจ็บ
มือเจ็บพุ่นน่ะ
มือเจ็บยังครับ ซูมก็ซูมผิด นี่พี่วอนครับ เฮียผู้ใจดีคุณเลีย คนรอบข้างรอบห้องนี่กินฟรีหมดเจ้าของจ่ายคนเดียว ภูมิใจแท้ๆแกเอ้ย <laughs> 300,000 400,000จ่ายเองบ้า <laughs> สบายใจ เดี๋ยวพักจักหน่อยก่อนโอ้ให้หายเหนื่อยจักหน่อยก่อน สวัสดีครับ นี่กำลังถ่ายรูปโอ้ยป๋าเล่ภูมิใจอย่างมากเลย <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายใหม่อึ๊บ
อ่ะ ถ่ายรูปกัน ดู ดูคนเฒ่า
โอ้ เข้าตูด
เอา
เลย
เอาอย่ากวนกันอย่ากวนกัน
ตาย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  โอ้เย่ปล่อยเลย พอถูกตัวแล้วเป็นน้ำเลย
เสบียงต้มมาม่า
เอา
โอ้
เอาเสื้อมา
ตายเลยตาย โอ้พอตกตัวมาเป็นน้ำ
ใส่เสื้อนะ
โอ้ ตาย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 
ทำอะไรทำอะไร เออเอ๊ะมึงถอดไปถ่ายเขาเลย ถอดเสื้อโชว์เลยถ่ายเลย
โชว์พุงหน่อยนะ
เออ
มึงถ่ายกับกูหน่อยมาพี่กับน้องหน่อยมา
มา
อ่ะ
เอา
เอา
กล้องไป
เอาเฮ้ย เอาใครถ่ายอันนี้
เฮ้ยอย่าถ่าย พี่จะถ่ายกล้องมาให้ เอากล้องเรามาพี่
ถ่ายค้าอยู่ด้วยนี่
ใช่จะทำไม
กะจีถอดเสื้อถ่ายก็ถ่าย
โอ้โห
นี่ยังถ่ายค้าอยู่นะเนี่ย
เอาไหมลูกพี่ สามคนเลยไหม
เอา
ไป
ประชันครับ
เลย
จะทำอะไรเนี่ยเอา
ทำอะไรกัน
ทำอะไรกันไม่รู้จักนูมันหนาว
ครับ
เออโอ้โหน้องเอาก่อนครับ สิงเหนือเสือใต้
หนาวเว้ย
ตัวอะไรนะ
โอ้
ตัวอะไรวะเนี่ย
มีภูเขามีภูเขา
ตัวอะไรวะนะตัวอะไรนะ
ฮะ
โอ้
มีภูเขาครับมีภูเขา
เฮียขยับมาใกล้ๆ
อือหือ ลูกบ้านนี่อ้วนทั้งคู่ กินดีอยู่ดี น่ะ
กล้องนั้นด้วยกล้องนั้นด้วย
อือหือหยุดก่อนไหม
พอแล้ววิดีโอพอแล้วไอ้พอ หยุดเลยหยุดเลย
หยุดไม่เป็น
ต้องนิ้วโป้ขวา ถ่ายมันน่ะ <laughs>
เดี๋ยว